สำหรับนี้นะครับก็คือ switch Wi-Fi ที่ผมสั่งมานะครับ ทีนี้ โดยปกติก็จะมีหลักๆก็คือตัวสวิตช์นะครับแล้วก็แล้วก็ตัวนี้ก็คือ capacitor นะครับที่เราจะต้องต่อ ในตัวสวิตช์ก็จะมีอะไรบ้างครับ หลักๆจะมี terminal นะครับ ตามที่เราเห็นเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันแถวแรกนะครับจะมี แอล หนึ่ง มี L แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ส่วน แอล สี่ กับ แอล เอ็น ตัวนี้ไม่มีนะครับ จะเห็นว่า terminal นี้ว่างเปล่า ตัวนี้เป็นประเภท สาม สาม เป็นสาม gang นะครับ ถ้า ถ้าใน Lazada หรือ Shopee จะเรียกว่าสาม gang แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือเป็นสวิตช์ สามช่องนั่นเองนะครับหน้ากากสามช่องนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะ รองรับ Wi-Fi นะครับที่เป็น สองจุดสี่ จี นะครับ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ อ่า ห้า จิกจะไม่รับนะครับ เพราะนั้นเนี่ย กรณีที่ใช้ตัวนี้ต้องใช้ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวไปดู วิธีการต่อวงจรนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายต่อไปนี้นะครับ เชิญครับ
ก่อนอื่นผมจะอธิบายการต่อวงจร switch Wi-Fi นะครับ โดยปกติเราจะมีหลอดไฟอยู่ สาม หลอดอยู่แล้วนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม อันนี้คือวงจรปกติที่เราต่ออยู่แล้ว ก็คือเราจะต่อสาย neutral นะครับ รวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปเข้า หลอดทั้ง สาม หลอดนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เรามี switch Wi-Fi เข้ามานะครับ switch Wi-Fi ก็จะมีขั้วต่อหลักๆก็คือ L L นะครับ ก็คือเส้นลายเส้นลายหรือเส้นไฟ แอล หนึ่ง ก็คือชุดของหลอดไฟ แอล หนึ่ง นะครับ ควบคุม แอล หนึ่ง แอล สอง ก็คือควบคุมหลอดไฟ แอล สอง นะครับ แอล สาม ก็คือเอาไปควบคุมหลอดไฟ แอล สาม สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราจะต่อลายนะครับ ส่วนที่เป็นลายเนี่ยนะครับ เข้าที่ L นะครับ ถัดมาก็ สายที่เป็นสายของ แอล หนึ่ง นะครับ เราก็เข้าตำแหน่ง terminal ที่เป็น แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ แอล สอง เราก็จะต่อเข้าที่ terminal ที่เป็น แอล สอง นะครับ เหมือนกันสุดท้ายนะครับ แอล สาม เราก็จะต่อจัมป์ สาย แอล สาม เนี่ยเข้าที่ terminal ของ แอล สาม นะครับ ทีนี้จะมีอีกตัวหนึ่งที่ยังเหลือก็คือ capacitor นะครับ นี้เราก็ต้องต่อเช่นกัน capacitor ต่ออย่างไรครับ capacitor เนี่ย ให้ต่อ ก็คือจัมป์ สาย แอล หนึ่ง เข้าขาของ capacitor หนึ่งข้างนะครับ ส่วนอีกข้างนะครับ เราจะต่อ ไปร่วมกับสาย neutral นะครับ อันนี้คือวงจรการต่อของ switch Wi-Fi นะครับ ที่เราจะทำการต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการต่อแล้วครับ แล้วก็ติดตั้ง switch Wi-Fi
อันนี้เป็นหน้ากากนะครับ สามช่องมีสวิตช์ทั้งหมดสามตัวนะครับ อันนี้เป็นไฟที่อยู่ เป็นไฟห้องน้ำนะครับชั้นล่าง จะมีอะไรบ้างอันแรกก็คือเป็นหน้าห้องน้ำนะครับ สองเป็น สวิตช์ห้องน้ำแล้วสุดท้ายอันนี้คือเป็น สวิตช์ ห้องเครื่องมือนะครับ อันนี้คือ สวิตช์ที่ผมจะใช้แทน นะครับใช้สวิตช์ Wi-Fi เข้ามามาแทนนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะแกะไอ้ตัวสวิตช์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ อืม นี่เราก็จะดึง สวิตช์ออกมานะครับเพราะนั้นจะมี สายไฟคือตัวนี้ ในตัวสวิตช์นะครับจะมีทั้งหมด ในตัวแผงสวิตช์ตัวนี้มีสวิตช์ทั้งหมดสามตัวนะครับคือหนึ่ง สอง สาม ซึ่งสามตัวนี้นะครับอันนี้อันนี้คือไฟไฟลาย นะครับสาย L ที่เข้า นะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยผม mark ไว้นะครับก็คือเป็น ไฟดวงที่หนึ่ง นะครับ ก็คือหน้าห้องน้ำถัดมาอันที่สองก็คือตรงนี้นะครับอันนี้ไฟห้องน้ำส่วนอันที่สามสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ ห้องเก็บของนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องถอดตัวนี้ออกทั้งหมดนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าถอดเพื่อให้ความปลอดภัยเนี่ย เราต้องไปยกเบรกเกอร์ข้างบนออกก่อน นะครับ เห็นว่าตอนนี้มีไฟอยู่นะครับ ตอนนี้ผมไปยกเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับเห็นว่า ตอนนี้จะไม่มีไฟแล้วนะครับสายไฟเพราะฉะนั้นผมจะไล่ถอดทั้งหมด นี่เส้นลายครับ ก็คือถอดของสวิตช์ที่หนึ่ง ผมจะดึงเส้นลาย นี่คือเส้นที่มีไฟครับ นี่เป็น หลอดหลอดหน้าห้องน้ำตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือหลอดในห้องน้ำ และสุดท้ายคือ หลอดในห้อง ห้องเครื่องมือครับ ส่วนตัวนี้คือเป็น เป็นของ neutral นะครับ สิ่งที่ผมต้องทำแตกต่างจากสวิตช์ธรรมดาคือผมจะต้องต่อสายชุด neutral ตัวนี้ มาร่วมเพื่อเอาไปใช้ต่อกับตัว capacitor นะครับ สิ่งแรกที่ผมต้องทำนะครับก็คือต่อในตัวสาย neutral นะครับแท็บแท็บสาย neutral ตัวนี้ออกมาเพราะฉะนั้นผมเตรียมสายไฟไว้ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วผมจะแท็บสายไฟตัวสายตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อเอาไปต่อเข้ากับตัว capacitor นะครับขาของ capacitor เสร็จแล้วก็ พันเทปพันสายนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อความปลอดภัยเราจะต้องตัดไฟชุดนี้ออกก่อนนะครับยกยกเบรกเกอร์ ไฟแสงสว่างด้านล่างก่อน อาจจะพันยากนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามพันให้มัน ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าอันนี้สายสายเนี่ยจะยื่นมานิดเดียวเอง โอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ อันนี้คือสายที่ผมจะต้องเอามาพ่วงต่อเข้ากับตัว capacitor อันนี้ผมก็ตัด ใช้ประมาณตรงนี้นะครับ ปอกสายไว้รอเลย หลังจากที่ผมต่อสาย สาย neutral ออกมานะครับเพื่อพ่วงกับตัว capacitor เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเริ่มต่อวงจร โดยใส่สายเข้าไปนะครับ ก็คือพูดง่ายๆจะมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ โดยผมจะใส่ แอล สาม ก่อนนะครับก็คือตรงนี้ เพราะ แอล สาม อยู่ ไกลสุด อันนี้ก็ แม่ทำมา ขนาดสายนี่ สุดยอดจริงครับช่างเขา สั้นมาก นะครับอันนี้เป็นของโครงการนะครับ เป็นช่างที่ค่อนข้างประหยัดสายมาก เข้าใจว่าสมัยนั้นน่าจะแพงเนาะ อ่าอันนี้ แอล สาม นะครับ ถัดมาผมจะต่อ แอล สอง เข้าไปนะครับ แอล สอง ชุดนี้ เพราะฉะนั้นผมจะพันขา capacitor เนี่ย เข้าไปที่ แอล หนึ่ง นะครับเสร็จแล้วค่อยค่อยขันเข้าไป capacitor ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องขั้วนะครับเพราะว่าเป็นไฟ กระแสสลับเพราะนั้นขั้วไหนเข้าก่อนก็ได้นะครับ สลับขั้วได้ไม่มีปัญหาไม่เหมือนไฟกระแสตรงนะครับจะต้องมี ขั้วลบก็ต้องเข้าลบนะครับบวกก็ต้องเข้าบวก เสร็จแล้วผมก็ขัน นะครับขันล็อก โอเค สุดท้ายคือสายตัวนี้นะครับสาย L นะครับ ผมก็ใส่สาย L เข้าไป เช็คดูว่าแน่นไหมฮะ ต่อมาก็คือ อีกอันนึงนะครับ ก็คือสายที่เราต่อเพิ่มเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือสายของ capacitor เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะจ้ำ capacitor ตัวนี้นะครับ สายตัวนี้เข้าด้วยกัน ก็คือ capacitor เนี่ย ฝั่งหนึ่งต้องต่อเข้า แอล หนึ่ง นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะต่อเข้ากับ neutral เสร็จแล้วก็ใช้เทปพันสายนะครับ พัน ให้เรียบร้อย อย่างอื่นผมจะต้องแกะฝาครอบตัวนี้มาก่อนนะครับ ก็คือ ฝาตัวนี้ถอดแกะได้นะครับ มันแกะ แกะยากนิด อันนี้คือหน้ากากที่แกะมาจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่เราก็ ยัดตัวนี้เข้าไปนะครับ เนื่องจาก ระยะนี้เหลือน้อยมากจริงๆครับสำหรับการที่จะยัด สวิตช์เข้าไปเนี่ย พื้นที่จำกัดเหลือเกิน เพราะฉะนั้นต้อง ต้องระวังนิดนึงครับเพราะ พื้นที่จะค่อนข้างแคบมากเลย โอเค ใส่ใส่ไฟเรียบร้อยนะครับก็ ขัน สกรูนะครับยึด ยึดตัวสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เป็นสวิตช์ เกกุ สกรูนะครับสกรูต้องเป็นสกรู หัวแบนนะครับ หัว taper อย่างนี้นะครับถ้าใช้หัวกลมนี่ไม่ได้เพราะว่าจะมีปัญหาตอนที่เรา ปิดฝาฝาสวิตช์ครับ โอเค เอาให้ตึงมือนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ ปิด อันนี้ลงไป เอ่อก่อนอื่นที่เราจะ ก่อนอื่นที่เราจะเซต Wi-Fi นะครับของตัว สวิตช์ นะครับเราจะต้องมาติดตั้งแอปก่อน แอปที่ว่าคือชื่อแอป eWeLink นะครับเพราะนั้นผมจะ พิมพ์ตัวนี้นะครับเป็น eWeLink อ่าก็คือตัวนี้ครับ eWeLink Smartphone นะครับ อ่าโทษที Smart Home นะครับ ก็คือให้เราเข้าไป คือจริงๆตัวนี้ผมผมมีแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยนะครับ ก็ติดตั้งตัวนี้ไปเลยนะครับ อ่าถ้าของผมมีแล้วมันให้เปิด เพราะฉะนั้นถ้าใครติดตั้งแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ของผมเนี่ยมันจะมี มีอยู่แล้วนะครับ หลายๆตัว อ่าอันนี้อันนี้ที่ใช้อยู่ ทีนี้ส่วนที่เราจะเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ มันก็คือตัว ตัวให้กดตัวเครื่องหมายบวก นะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการจับคู่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ที่สวิตช์นะครับ เราต้องทำการรีเซ็ตก่อนนะครับ โดยผมจะกดตัวนี้ค้าง ประมาณ สิบ วินะครับ เสียงดังปิดนะครับ ก็คือแปลว่าตอนนี้รับละ นะครับ พร้อมที่จะรีเซ็ต อ่าโทษทีพร้อมจะติดตั้งตัว Wi-Fi นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มหนึ่งรายการ เซต Wi-Fi แล้ว password นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเริ่ม run ครับ run ค่าไป โดยคำแนะนำในโดยปกตินะครับเขาจะให้ให้วางตัวสวิตช์ตัวโทรศัพท์แล้วก็ตัวเราเตอร์ที่อยู่ใกล้กันนะครับ เพื่อให้มันสามารถเซตได้ง่าย แต่ถ้าโอเคตัวนี้ ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับก็เดี๋ยวลองดูนะว่าจะสามารถจับคู่ได้สำเร็จป่ะ อ่าโอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จับคู่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ตั้งชื่อนะครับ ผมก็ตั้งชื่อใหม่ เป็น อ่าเป็น ไฟห้องน้ำก็แล้วกันนะ ผมใช้คำว่าไฟห้องน้ำนะครับ เสร็จสิ้น โอเค อุปกรณ์เข้าใจแล้วนะครับ เราเข้าใจแล้ว เห็นว่ามีมาแล้วนะครับ อันนี้คือไฟห้องน้ำ ทีนี้มาดูวิธีการนะครับ เปิด ผมเปิดนะครับ ในกรณีถ้า สวิตช์ยังไม่ทำงานเนี่ยนะครับ เห็นว่า ไฟนะครับ ทั้งสาม ทั้งสามช่องเนี่ยนะครับ สามสวิตช์นะครับ จะเป็นสีสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ แล้วหน้าจอของตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าผมเปิดนะครับ เช่นสวิตช์ที่หนึ่ง นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดง สวิตช์ที่สองนะครับ อ่า สวิตช์ที่สองก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ สามยังไม่เปลี่ยนนะครับ สามก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เหมือนกันถ้าผมไล่ปิดสวิตช์ตัวไหนเนี่ย ตัวนั้นจะกลับจากสีแดงเป็นสี สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ อ่า อันนี้คือ เราสามารถลิงก์ระหว่างตัวแอปกับสวิตช์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่า เวลาเราสั่งงานใช้งานเนี่ยนะครับ เปิดทำงานเนี่ย มันจะหลอดไฟจะทำตามที่เราสั่งหรือเปล่านะครับ โดยผ่านแอป เดี๋ยวทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราสามารถที่จะเซตค่าอะไรได้บ้างนะครับ ในตัวสวิตช์ตัวนี้ เมื่อกี้ผมตั้งคือเป็นสวิตช์ไฟห้องน้ำนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ผมมาเข้าไปนะครับ ตอนนี้คือสวิตช์เนี่ยถูกปิดทั้งหมดเลยนะครับปิดทั้งหมด ทีนี้มันจะมีค่าอะไรบ้างนะครับ อันแรกคือตารางเวลานะครับ อันที่สองตั้งเวลา อันที่สามโหมดการเปิด เปิดใช้งานทั้งหมดปิด เอาง่ายๆก่อนนะครับ โหมดเปิดปิดก่อน อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นการสั่งที่แบบ ทั้งหมดทำงานพร้อมกัน นะครับ จะเห็นว่าพอผมกดตัวนี้ สวิตช์จะทำงานพร้อมกันจะ on พร้อมกันหมดนะครับ เหมือนกันถ้าผมต้องการปิดก็จะปิดตัวนี้ off ทั้งหมด อันนี้คือเป็น อันแรกนะครับ ก็คือเรื่องของ การใช้ ฟังก์ชันโหมดการใช้งานทั้งหมด ทีนี้มันจะมีอันนึงคือเรื่องของตารางเวลาอ่าอันนี้ถ้าเราผมเข้าไปตารางเวลาเนี่ยคุณสามารถที่จะเพิ่ม พูดง่ายๆเพิ่มตารางการเปิดปิดว่าในแต่ละวันเนี่ย เราสามารถตั้ง เปิดปิดยังไงบ้างได้บ้างนะครับ มันจะมีให้เลือกคือครั้งเดียวหรือหลายครั้งหลายครั้งเดียวกับเป็นวันก็ได้นะครับ อ่าหรือจะทุกวันหรือคุณจะ ใช้บางๆวันก็ได้ โดยที่เปิดทีนี้สถานะคือเปิดหรือปิดนะครับ เปิดหรือปิดต้องมาดูด้วยว่าเปิดหรือปิด อ่าสมมุติผมต้องการเปิด อันนี้ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่ง ตามนี้เลยเปิดทุกวันเวลาบ่ายโมงสามสิบห้าผมก็บันทึกเข้าไป เพราะนั้นข้อมูลก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เหมือนกันถ้าผมเพิ่มเป็น ของตัวสวิตช์ช่องอื่นนะฮะช่องสอง ช่องสองผมก็จะใส่ไปนะครับ บันทึก ก็เป็นเวลาเปิดเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้เปิดตอน นู่นเลย ทุ่มหนึ่งนะครับ เปิดครั้งเดียวหรือหลายหลายวัน ผมก็แล้วแต่ครับจันทร์อังคารพุธ อันนี้แล้วแต่เราเลือกนะครับ ก็บันทึกเข้าไปนะครับ ฟังก์ชันก็จะมาอยู่นี้ นะครับ อ่าอันนี้คือการเลือกที่เป็นตาราง ทีนี้เราเลือกได้ทั้งหมดนะครับแปดตารางนะครับพูดง่าย ทั้งหมดตัวนี้แปดตารางนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ เหมือนกันถ้ากรณีเราต้องการ ไม่ต้องการเปิดตามเวลาเราก็จะปิดก็คือใช้วิธี ปิดสวิตช์นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ตัวนี้ก็จะถูกยกเลิกไม่ให้ไม่ให้ มีการเปิดปิดตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนการตั้งเวลาอันนี้ก็เป็นลักษณะของการ ลักษณะการครับคือใช้เวลาตั้งเนี่ยตั้งเวลาทั้งหมดกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ อ่าคือนับเลยนะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ อ่าเช่นผมต้องการจับเวลา ที่ หนึ่งชั่วโมง อ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับสามสิบนาที นะครับใช้ตัวไหนตัวที่สอง สาม สองหรือสามนะครับ สถานะเปิดหรือปิดอ่าเป็นให้เปิดนะครับผมก็ บันทึกเข้าไป เหมือนกันสามารถเพิ่มได้นะครับประมาณแปดช่อง แปดตารางนะครับพูดง่ายใส่เข้าไปเนี่ย ผมจะจับเวลาอีกแค่ประมาณสัก ผมให้สักสองนาทีอะไรเงี้ยนะช่องที่สองให้เปิด เสร็จแล้วบันทึกตัวนี้มันก็จะจับเลยครับมันก็จะจับเวลาเลยนะครับ สองนาที อ่า ถ้าน้อยกว่าสองนาทีเนี่ยครับก็คือเดี๋ยวมันมันเปิดเลยนะครับ ทีนี้เหมือนเหมือนเดิมครับตัวนี้ทำได้ประมาณแปด แปด แปดช่องตารางในการที่เราจะเลือกสวิตช์หนึ่ง สอง สามอันนี้เลือกได้หมดนะครับ อ่านะครับก็คือตัวนี้ ถัดมานะครับอีกอันนึงก็คือ ถ้าเราเข้าไปที่ ตัวสามจุดนะครับอันนี้เป็นค่าตั้งตั้งอุปกรณ์มันก็มีชื่ออุปกรณ์นะครับว่าเป็นชื่อสวิตช์อะไรบ้างนะครับห้องน้ำอย่างผมมาตั้งเป็นชื่อห้องน้ำสวิตช์ตัวนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ผมก็ยังใช้หนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมแหละนะครับ ไฟห้องน้ำเปลี่ยนชื่อได้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรผมยังใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันอันนี้คือเวอร์ชันของการอัปเดตนะครับ เวอร์ชันปัจจุบันก็คือ สามจุดสี่ กำหนดตำแหน่ง กำหนดตำแหน่งคือห้องที่เราต้องการเนี่ยว่ามีห้องอะไรบ้างตอนนี้ผมตั้งเป็น living room bedroom นะครับ other คุณอาจจะไปตั้งตัวอื่นเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ว่า ปกติผมจะจัดไว้สามอันนะครับตัวนี้ตัวนี้ โอเคตัวนี้จัด คือคือต้องไปตั้งด้านหน้านะครับอันนี้เพียงแค่เป็นการเลือกว่าให้อยู่ที่ไหนนะครับ ถัดมาแบ่งปันอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแชร์เนาะแชร์ให้ใครให้สมาชิกคนอื่นอันนี้เราจะต้องมีข้อมูลนะครับว่ามีชื่อสมาชิกเบอร์โทรนะครับแล้วเลือกอุปกรณ์ตัวไหนที่เราจะแชร์ให้เข้าไปอันนี้ผมไม่แชร์นะครับผมก็กลับมา เพราะนั้นมันสามารถที่คุมจากคนอื่นก็ได้นะครับภายในบ้าน ลูกเมีย ก็ว่ากันไป สร้างกลุ่มอันนี้เหมือนกันนะครับ ผมจะสร้างเป็นกลุ่มกลุ่มตัวนี้ออกมานะครับอย่างตัวนี้ผมใช้ชื่อคือกลุ่มมันก็คือ กลุ่ม ห้องน้ำนะครับก็เป็นเป็นกลุ่มมันอยู่แล้วนะครับ ถัดมาเป็นการควบคุมสายแลนอันนี้ก็ไม่ต้องเซตเลยนะครับเพราะว่าเราเราไม่ได้ใช้สายแลนเราใช้ Wi-Fi ข้อมูลการใช้งาน ข้อมูลการใช้งานก็จะเป็น ข้อมูลการใช้งานก็เป็นการเปิดที่ผ่านมาครับว่ามีการเปิดอะไรบ้างอันนี้ผมเคยใช้มาแล้วนะครับ มันก็จะมีข้อมูลการเปิดปิดอยู่ ไฟแจ้งเตือนเชื่อมต่ออันนี้ก็ นะครับ จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับแต่ว่าเปิดไว้คือเพื่อให้เห็นว่า ตอนนี้ถ้าเราเปิดมันก็จะมีไฟแสดงนะครับ สภาวะ on off นะดูว่าสภาวะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สถานะตัวนี้เป็นไง on ตอนนี้มันปิดอยู่ก็จะแสดงสถานะนะครับหรือคุณจะให้มันจดจำล่าสุดก็ได้แต่ผมจะให้มันเช็คแค่ว่าตอนนี้มันเปิดหรือมันปิดอยู่ คุณก็สามารถทำ บันทึกตัวนี้เก็บเก็บไว้เลยนะครับ การตั้งค่า อันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับ ตั้งให้สวิตช์เนี่ยทำงานเพียงแค่ เวลาที่เราต้องการนะครับเช่นตัวนี้ผมตั้งไว้สมมุติสองวิ พูดง่ายๆคือถ้าถ้าผมเปิดเปิดสวิตช์แล้วไป ไปอีกสองวิเนี่ย สวิตช์ตัวนี้จะดับ เหมือนจับเวลาในตัวครับ นี่นะครับ จัดเก็บเป็นสองวินะครับผมก็จัดเก็บ ปึ๊บทีนี้มาดูถ้าจัดเก็บเสร็จแล้วจะเป็นไง ตอนนี้สวิตช์สวิตช์ตัวนี้ปิดอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมเซตตัวนี้ไว้สองวิเพราะนั้นผมเปิดสองวิมันก็จะดับ โอเคนะครับอันนี้คือการเปิด กรณีที่เราต้องการเรื่องหน่วงเวลานะครับ เหมือนกันสามารถเซตได้ตัวอื่นก็ได้นะครับตัวที่สอง สองตัวที่สองตัวที่สามนี่ก็เซตเวลาได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่เอาผมยกเลิกไป ผมจะใช้การสั่งการโดยตรงก็แล้วกัน Interlock อ่าอีกอัน Interlock คืออะไรครับ Interlock นี่คือเปิดให้ใช้งานแค่ เปิดได้ทีละตัวมีสามตัวเนี่ยไล่เวียนเลยหนึ่ง สอง สามนะครับอ่าเพราะนั้นผมจะลองใช้ดูนะครับเปิดยืนยัน มาดูผลที่ได้เป็นไง จะเห็นว่าพอผมเปิดตัวนึงเนี่ยที่เหลือจะต้องดับนะครับ เปิดสาม หนึ่งกับสองดับเปิดสอง หนึ่งกับสามดับเปิดหนึ่ง สองกับสามดับไปเรื่อยๆอันนี้ลักษณะคือการ interlock ก็คือ ให้ใช้งานเพียงแค่สวิตช์ตัวเดียว นะครับงั้นผมจะ ปิดการใช้งานตัวนี้ผมจะใช้เป็นแบบแบบแยกอิสระเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของหมายเลขอุปกรณ์ นะครับ ที่อยู่ แม็ก แล้วก็ชื่อ นะครับ เอฟ ดับเบิลยู อันเนี้ยคือสิ่งที่ ที่มีอยู่ในการตั้งค่าของตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ โอเค อ่าอันนี้ก็เป็นการ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ติดตั้งสวิตช์ Wi-Fi แล้วก็การเซตค่านะครับ เดี๋ยวอย่าลืม กด Subscribe นะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทีนี้ผมจะมาทดสอบว่าเปิดผ่านแอปเนี่ยครับหลอดไฟจะติดเปล่า โดยจะมีหลักๆคือ สวิตช์ที่หนึ่งนะครับจะอยู่ไฟข้างบนนี้นะครับ หน้าห้องน้ำอันสองนี่อยู่ข้างในนะครับ อันที่สามนี่จะอยู่ตรงห้องอันนี้นะครับ ห้องเก็บเครื่องมือ อ่ะผมเริ่มจาก ห้องเก็บเครื่องมือก่อน เพราะว่าเป็น หลอดไฟที่เป็นรุ่นเก่านะครับ จะใช้ระยะเวลาการติดชาร์จนิดนึง อ่านี่เปิดเลยครับ อ่าแสงติดแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ติดละ ถัดมานะครับก็คือ ไฟห้องน้ำ อ่าห้องน้ำตัวนี้ติดแล้วนะครับ ปรับนิดนึง สุดท้ายคือด้านหน้าเลยครับ หน้าห้องน้ำ อ่าไล่ไล่ปิดกลับมาเดิมครับ ปิดไฟหน้าห้องน้ำ ปิดไฟห้องน้ำ ปิดไฟอีกอันนึงคือห้องเก็บของครับ ห้องเก็บของอยู่ตรงนี้ครับ โอเค อันนี้แปลว่าระบบการใช้งานนะครับ